กลับเข้าสู่ช่วงของ The Investor ช่วงที่สองกันต่อนะคะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับดรนิเวศกันต่อค่ะ
ครับอาจารย์ครับผมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ portfolio ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าในกรณีที่ว่าเรามี watch list หุ้นที่เราต้องการซื้อเนี่ย
ครับ
สิบหุ้น
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมีหุ้นห้าตัวที่อยู่ในราคาที่เหมาะสมแต่หุ้นอีกห้าตัวเนี่ยราคาอาจจะมองว่ากิจการดีแต่มันอาจจะ
ครับ
overprice ไปเล็กน้อย
ครับครับ
อาจารย์จะทำอย่างไรครับ
ก็ ถ้า overprice เราก็ไม่เอาแล้วก็ซื้อเฉพาะห้าตัวที่ที่ว่าเนี่ยนะฮะ
เราไม่ สมมุติว่าเรามีเงินหนึ่งล้านเราก็จะซื้อห้าตัวเท่านั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ที่มันราคาเหมาะสม ครับ ใช่ครับใช่ครับอ่าคือจริงๆเลือกคิดว่าถ้าพอร์ตไม่ได้ใหญ่อะไรก็ห้าตัวก็พอ
ครับ
แต่บางทีของเรานี่มันมากกว่านั้นนะนะมันเป็นสิบนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวหลักๆจริงๆอาจจะห้าไอ้ที่เหลืออีกห้ามันก็ตัวเล็กหน่อยใช่ไหมก็จะเป็นลักษณะนั้น
อืม ครับ
ก็ประมาณอย่างนี้แหละครับก็ ขึ้นอยู่กับตัวหุ้นมากกว่านะแต่ว่าถ้ามันมีตัวหุ้นน้อยเกินไปเราก็ต้องยอมรับว่าโอเคนะเอาตัวอื่นมั่งที่มันอาจจะดีไม่เท่า
ค่ะ
นะในความเห็นของเราก็แต่ว่าเราก็เพิ่มเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นะก็มี
ถึงแม้ว่าหุ้นตัวที่ราคามันแพงจนเกินไปนั้นจะเป็นอาจจะเป็นตัวที่เราอยากจะได้มากที่สุด เราก็ก็ต้องรออย่างนั้นนะคะ
ต้องรอต้องรอก็จะส่วนใหญ่ก็จะรอนะ
อืม
ตอนอาจารย์เราอาจารย์หงุดหงิดไหมครับถามจริง
ไม่หรอกเพราะว่าปกติก็เวลาผมลงทุนในหุ้นเนี่ยนานๆจะลงทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคือผมเป็นลักษณะแบบ กว่าจะคิดจะแต่งงานกับหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันต้องศึกษากันพอสมควร
อืม
ต้องดูแล้วดูอีกคิดแล้วคิดอีกนาน ไม่ใช่แป๊บๆนะไม่ใช่เป็นแบบว่า first love at first sight นานๆจะมีอย่างนั้นทีนะ
ครับ อืม
ปกติในตลาดหุ้นนี้เราก็จะรู้เกือบหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะ เราอยู่มานานอ่ะพออยู่มานานเนี่ยมันก็ความรู้มันก็สะสมไปเรื่อย
ครับ
มันก็เห็นทุกคนอ่ะทุกหุ้นทุกตัว โดยเฉพาะหุ้นตัวเก่าๆก็จะเห็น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 แล้วก็ตามไปเรื่อยๆนะตามไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันก็จะรู้ แล้วก็รอไปเรื่อยอ่ะรอไปเรื่อยมองไปเรื่อยนะจนกระทั่งวันหนึ่งอาจจะแบบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วเออให้มันน่าสนใจราคาหุ้นมันลงหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะมันจะไม่มีมาอยู่ๆมาเริ่มต้นดูสิบตัวแล้วเลือกเอาห้าตัวอย่างนี้ไม่มี
อืม
มันจะเป็นแบบว่าจริงๆสมมติว่ามี list อยู่สิบใช่ไหมแล้วเราลงไปห้าเสร็จแล้ววันหนึ่งนะเราก็เอาตัวนึงออกแล้วก็เอาตัวอื่นมาเข้าแทนอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นลักษณะค่อยๆเปลี่ยนไป แต่ละตัวนี่ถือห้าปีขึ้นไปโดยเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ จัดว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวจริง
ยาวถ้า
ค่ะ
ๆยาวมาก
คุณดู list รายชื่อที่ผมถือหุ้นอยู่เนี่ยคุณจะงงๆว่าเฮ้ยตัวนี้ผมถือมาสิบปีแล้วนะก็ยังอยู่ที่เก่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสิบปี เจ็ดปีห้าปี น้อยครับที่จะแบบแป๊บๆหายไปแล้วนะ
ครับ
อืมเพราะว่าเราเราลงทุนระยะยาวนะ
และอย่างนี้เวลาหุ้นราคาหุ้นในกระดานมันลดลงไปเนี่ย อาจารย์ผมผมต้องถามอาจารย์จริงๆว่าอาจารย์รู้สึกอะไรบ้างไหมครับ
อ่า ก็ คืออย่างนี้คือปกติผมดูภาพรวมนะภาพรวม
ครับ
ดูพอร์ตโดยรวมมันจะมีหุ้นบางตัวลดไปเยอะ
ค่ะ
ครับ
แต่บังเอิญมันมีหุ้นตัวตัวบางตัวที่มันขึ้นไปเยอะเหมือนกันมันก็
อืม
ครับ
ชดเชยชดเชยกันไป
ครับ
มันก็จะปนๆกันอยู่อย่างเงี้ยตราบใดที่พอร์ตผมยัง happy อยู่
ค่ะ
ยังเติบโตดีอยู่เนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยทำอะไร
ครับ
เพราะว่า ถ้าผมจะทำเนี่ยต่อเมื่อตัวกิจการมันเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
และเริ่มมีคู่แข่งเด่นๆเข้ามาอุตสาหกรรมเริ่มเปลี่ยน
อืม
อุตสาหกรรมเริ่มเปลี่ยนแล้วบริษัทที่เราถืออยู่มัน มันมันตกยุคไปหรืออะไรไปใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ยเราขายเราไม่ได้ขายเพราะหุ้นตัวนี้มันตกหรือหุ้นตัวนี้มันขึ้นนะไอ้ตัวนี้เราดูภาพรวม
แสดงว่าอาจารย์ดูที่มูลค่า ถ้าไม่ได้ดูที่ราคาเลยแต่ดูที่มูลค่าของมัน
ราคาก็ดูบ้างแต่ว่าไม่มากเพราะว่า
ค่ะ อืม
เรื่องราคาเนี่ยโดยเฉพาะถ้าหุ้นตัวที่มีสภาพคล่องสูงๆเนี่ยนะ เรื่องราคามันก็จะ พยายามเกาะไปกับพื้นฐานของมัน
ค่ะ
หุ้นตัวที่แบบ popular แล้วก็ฝรั่งถือด้วยอะไรด้วยนะเป็นหุ้นตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
ราคามันก็จะพยายามเกาะกับพื้นฐานอยู่แล้วมันไม่มันไม่แตกต่างมากนะ
ค่ะ
อืม
แต่ไอ้ราคาที่มันขึ้นไปมันขึ้นไปด้วยการที่พื้นฐานมันค่อยๆดีขึ้น
อืม
ราคามันก็ตามไปเรื่อยๆ คือตามไปเรื่อยๆนะราคามันไม่ได้ over ที่ราคาที่มันเห็นว่ามันขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าราคามัน
ค่ะ
over แต่เป็นเพราะพื้นฐานมันดีขึ้น
ค่ะ
ราคามันเลยตามไปเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไร
อืม
ราคามันลงเนี่ยบางทีก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะช่วงนั้นแบบอาจจะเป็นว่าเฮ้ยมันกำไรมันจะถอยลงหน่อยอะไรหน่อยมันก็ลงมา แต่เรารู้ว่าอันนี้เป็นชั่วคราวเราก็ไม่ทำอะไรมัน
ค่ะ ก็เครียดบ้างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ซื้อซื้อเพิ่มไหมครับอาจารย์
ไม่ค่อยซื้อเพิ่มเท่าไหร่
อย่างช่วงปี สี่เจ็ดกับปีห้าหนึ่งอะครับ
คือประเด็นที่ผมไม่ค่อยซื้อเพิ่มเท่าไหร่เป็นเพราะว่าเราไม่มีตังค์ <laughs> เราไม่มีเงินสดนะโดยทั่วไปจะถือหุ้นค่อนข้างเต็ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าค่อนข้างเต็มแล้วก็พอได้ปันผลมาหรือว่าขายหุ้นไปบ้างเนี่ย ก็มักจะแบบไปหาตัวใหม่อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปหาตัวใหม่ซึ่งอาจจะตัวใหม่สักตัวเดียว เราก็ไม่อยากจะเก็บเก็บตัวเก่าตลอดใช่ไหมเพราะราคาตัวเก่าอาจจะขึ้นมาสูงแล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเราก็ไปหาตัวใหม่ที่มัน attractive น่าสนใจกว่า ก็จะไปเริ่มตัวใหม่บ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยเก็บเพิ่มหรอกราคาหุ้นมันลงก็ไม่เก็บเพิ่มเท่าไหร่ก็ปล่อยมันอย่างนั้นนั่นแหละ
ครับ เพราะอาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่เงินลงทุนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในหุ้นอยู่แล้ว
ค่ะ อยู่ในหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ
เลย
เงินลงทุนร้อยเปอร์เซ็นต์มีช่วงนี้ที่เงินลงทุนอาจจะห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเงินสดละห้าหกเปอร์เซ็นต์เป็น
ครับ
ค่ะ
เงินสด ซึ่งก็ซึ่งก็เยอะละไม่รู้จะลงทุนตัวไหนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็รอไปอ่ะเราเป็นคนที่ทำอะไรช้า ทำอะไรแบบช้ามากคิดช้าอะไรช้า แต่พอทำแล้วอยู่นาน
ครับ
ค่ะ
นะเป็นอย่างนั้น อ่า
คือถ้าเกิดอาจารย์มองภาวะตลาดว่าตอนนี้มันกำลังจะลงผมผมเชื่อว่าอาจารย์ต้องมีมุมมองที่อาจารย์มองออก
ครับ อืม
เอ่อทำไมอาจารย์ถึงไม่ short against port นะครับ อาจารย์ยังคงถือหุ้นอยู่เหมือนเดิม
ใช่คือ คือ short against port เนี่ย เราคิดว่าเราต้องมั่นใจว่าหุ้นเราจะลงใช่ไหม
ครับ
คือบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าตลาดคงจะลง
ค่ะ
แต่บางทีถ้าเรา short against port ไปหุ้นเรามันดันไม่ลง
อืม
คือตลาดลงแต่หุ้นเรามันไม่ลงไง
ครับ
ค่ะ
พอไม่ลงเราขายไปปุ๊บเนี่ยนะมันขึ้นด้วยเนี่ยพอขึ้นปุ๊บนี่นะอันเนี้ยเป็นจิตวิทยาที่ที่ยากมากที่เราจะกลับไปซื้อ
มีบ้าง
ถ้าเราขายแล้วราคาหุ้นมันขึ้นไปเนี่ยนะเราจะบอกว่าเฮ้ยก็ตอนนั้นเรายังขายเลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ราคาแพงขึ้นคุณจะไปซื้อ
อืม ครับ
ใช่ไหมเราก็จะเริ่มลังเล พอมันขึ้นไปอีกหน่อยก็ยิ่งลังเลพอขึ้นไปสูงเกินปุ๊บเราเลิกเลยเราบอกว่าเราเคยขายสิบบาทตอนนั้นมียี่ตอนนี้ยี่สิบคุณจะไปซื้อ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะหายไปเลยนะหุ้นตัวนั้นจะหายไปจากพอร์ตเราเลยเราไม่กลับเข้าไปอีกเพราะมันขึ้นไปเยอะ
อืม
แล้วเราจำได้ว่าเราเคยซื้อมันสิบบาทตอนนี้มันยี่สิบสามสิบ ซื้อไม่ลงละ
ค่ะ
อืมใช่ครับอาจารย์
อันเนี้ยเป็นความเสียหายที่รุนแรงสำหรับผม
ค่ะ
เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันดีมากอะถ้าเราถือไว้เรื่อยๆเนี่ยโอ้โหมันขึ้นไปเท่าไหร่
อืม
แต่เราไม่มีแล้วเราก็ไปเลือกหุ้นตัวอื่นที่ มันไม่เห็นดีเลยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คือ short against port นี่ต้องแบบว่าต้องอะไรจริงๆนะ
ต้องมั่นใจจริงๆ
ค่ะ
ต้องมั่นใจจริงๆว่าเออมันแปลงแล้วล่ะเราพอใจแล้วล่ะถ้าเกินนี้เราก็ไม่ไหวเลย
ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าอาจารย์มองว่ามันจะเกิด crisis
ครับ
อาจารย์จะทำไหมครับ
จะเกิด crisis มันคงต้องทำนะแต่ว่าการ predict crisis นี่นะการคาดการณ์ว่าจะเกิด crisis เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครทำได้จริงๆนะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เกิด crisis จะมีคนบอกว่าเนี่ยนายคนนั้นนายคนเนี้ยเคยเคยทำนายบอกว่าจะเกิด crisis แล้วมันเกิดจริงแล้วคนคนนี้ก็จะดังเลย
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ดังเลยว่าเขาเป็นคนทำนายว่าจะเกิด crisis แล้วมันเกิด
ค่ะ
แต่นั่นคือสิ่งที่มันเกิดทีหลังนะ ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามีคนไทยยี่สิบคนเนี่ยมีคนหนึ่งบอกเกิด crisis แล้วมันเกิด crisis จริงเนี่ย คนนั้นอาจจะฟลุกอ่ะ
อ๋อเข้าใจละ
ค่ะ
อาจจะฟลุก
มันก็ต้องมีถูกบ้างในบาง
มันต้องมีถูก
อืมใช่
จังหวะ
บ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่เขาฟลุกพอเขาฟลุกเขาก็บอกว่าจริงๆเขาเขาเขาถ่ายแล้วไม่ได้ฟลุกเขารู้
ค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าเขารู้ละ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมซึ่งมันไม่จริงไง
ซึ่งเรื่องของตลาดเองดรก็บอกว่าพูดเสมอว่าจริงๆแล้วไม่มีใครคาดการตลาดได้ถูก
Crisis อะคือ
ใช่ครับ
คือคาดการณ์ crisis นี่ยิ่งไม่ถูกเลยนะ
ค่ะ
ทุกครั้งนะที่เกิด crisis แต่ผมถามว่ามีใครบ้างที่ที่รู้ก่อนจริงทำก่อนจริง
อืม
ไม่มีใครรู้หรอกเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันโอ้เกิด crisis
เรามารู้ตอนปลายแล้ว
อ่าเกิดที่รู้ตอนที่มันเกิดแล้ว
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะไป ผมเนี่ยเป็นคนที่ที่บอกตั้งแต่ทีแรกไงผมพยายามทายอะไรทำอะไรที่มันตรงที่มันมีโอกาสถูกสูงเช่นผมบอกว่าผมทายว่าสิบปีจากเนี้ยเราเราจะกินอาหารรสชาติคล้ายๆเดิมเลย
อืม อืม
ชอบของหวานชอบนู้นชอบนี่เนี่ย
อืม
ซึ่งคนแบบบอกเอ้ยอาจารย์พูดอย่างนี้ใครๆก็รู้ ใครๆก็รู้ถูกไหมแต่ว่าแต่คุณไม่ได้ไปใช้จริงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นแหละใครๆก็รู้ว่าคนต้องกิน
บางคนก็ไม่รู้นะครับอาจารย์
ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อะ รู้ถ้าลองคิดดูดูจริงๆรู้แต่ว่าเวลาไปซื้อหุ้นเนี่ยไม่ได้เอาข้อมูลนี้ไปใช้หรอก
ครับ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยทำนายบอกว่าเนี่ยผมว่าคุณต้องกินอาหาร รสชาติเหมือนเดิม
อืม
อ่าแล้วผมก็เอาจากข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้ซื้อหุ้นแล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ผิดไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นความจริงที่ผมเชื่ออย่างนี้ผมอายุหกสิบแล้วนี่ผมก็กินรสชาติเดิมมาตลอด
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้เนี่ยผมไม่ผิดแน่แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณบอกว่าจะเกิด
ค่ะ
crisis แล้วคุณเอาข้อมูลว่าจะเกิด crisis ไปใช้เมื่อไหร่นี่นะโอกาสผิดคุณสูงมาก
ค่ะ
ครับ
และถ้าคุณผิดนี่นะ มันมันมันเสียหาย
อืม
คุณขายหุ้นทิ้งใหญ่เลยเพราะว่าการเมืองจะรุนแรงอย่างนี้คุณกลัวมากขายหุ้นทิ้งปรากฏว่าเฮ้ยมันมันมีทางออกแล้วหุ้นขึ้นใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เนื่องจากว่าคุณทายไม่แม่นไงคุณผิดไงหรือการเมืองไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้ การเมืองทรงอยู่กับที่ไม่ได้เกิด
ค่ะ
crisis อย่างที่คุณคิด เพราะฉะนั้นคุณก็ผิดแหละ ใช่ไหมคุณกำลังใช้ข้อมูลที่ผิดอ่ะ
อืม แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงอะคะดรสมมติว่าเราเจอกับปัญหาต่างๆที่กำลังเข้ามา
อืม
นักลงทุนที่ดีควรจะต้องมีการบริหารจิตวิทยายังไงคะ
คือก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือคุณก็อย่าไป take action กับมันถ้าคุณไม่รู้จริงคุณก็อย่า take action
อืม
นี่คือความรู้สึกผมถ้าคุณไม่รู้ถ้าคุณไม่รู้จะเกิด
ค่ะ
crisis หรือไม่เกิด crisis คุณอย่าใช้ข้อมูลตัวนี้
อืม
อย่าใช้มัน
ครับ
ใช่ไหม เอาที่คุณรู้จริงหรือว่าคุณมั่นใจจริงว่าบริษัทนี้ อีกสามปีเนี่ยโตขึ้น
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเออผมเชื่อเพราะอะไรเราต้องมีเหตุผลใช่ไหมบริษัทเนี่ยคุณดูเดี๋ยวว่าเขาเปิดสาขาปีหนึ่งกี่สาขามาติดต่อกันห้าปีสิบปี
อืม
แล้วเราก็มองอีกว่าเอ้ย ที่เปิดมาแล้วเนี่ย ยังเหลือเหลือช่องว่างในประเทศไทยอีก ห้าสิบจังหวัด
อืม
ที่สามารถจะไปเปิดสาขาได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเรามีความเชื่อว่าคนไทยก็เหมือนกันนั่นแหละอยู่
ครับ
อืม
จังหวัดนู้นอยู่จังหวัดนี้เนี่ยพอมีสินค้าแบบนี้ถ้าจังหวัดนี้เขาใช้ จังหวัดนี้ก็คงจะต้องใช้เหมือนกันเพราะราย
ค่ะ
อืม
ได้เขาก็ใกล้ๆกัน
เพราะเป็นสิ่งที่คนยอมรับแล้ว
อ่าแล้วก็รายได้เขาใกล้ๆกัน
ค่ะ
ใช่ไหมสมมติคุณบอกว่าร้านอาหารเราเนี่ยเราเปิดมาแล้วยี่สิบจังหวัด อีกสี่สิบจังหวัดยังไม่ได้เปิดหรอก
ค่ะ
แล้วสินค้าเราเนี่ยขายในราคาต่อหัวเนี่ยสองร้อยบาทต่อมื้อสองร้อยห้าสิบบาทต่อมื้อ จังหวัดนั้นเขากินกันหมดแล้วอีกสี่สิบจังหวัดจะกินไหม
อืมต้องกินอยู่แล้ว
เราบอกว่าต้องกินแง่ๆเลยเพราะว่าคนไทยอ่ะจะมาลิ้นชาติรสชาติก็ลิ้นก็คล้ายๆกันไม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เปลี่ยน ใช่ไหม แล้วครับเงินก็ก็ไล่ๆกันอาจจะจนกันนิดหน่อยแต่ว่า
อ่า
ไปอีกสามปีห้าปี รายได้เขาก็ต้องขึ้นมา มีปัญญากินเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกิน และบริษัทนี้เขาก็ต้องเปิดได้เพราะว่าเขาเปิดมาเยอะแล้วและเขาเป็นผู้นำ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเปิดได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้างเฮิ่งไปเนี่ยเขาก็ไปตามห้าง
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมห้างเขาก็เป็น partner กันเขาก็ไปไปคือ คือเป็นอะไรที่เราค่อนข้างชัวร์ไงว่าเกิดแง่ๆ
อืม
อืม
ใช่ไหมอย่าไปหาอะไรก็ตาม ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราไม่รู้จริงหรอก แต่ว่าเราเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้เทรด มาใช้ซื้อขายหุ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราถึงผิดกับถูกเท่าๆกันนะ และอันนี้เป็นเป็นจุดอ่อนของคนที่ซื้อขายบ่อยมาก เพราะว่าเขาเอาข้อมูลมาใช้ตลอดเวลา พอพูดขึ้นมาบอก คิว อี กำลังเลิกเอาข้อมูล คิว อี จะเลิกเนี่ยมาซื้อขายหุ้นขายดีกว่าเออตอนนี้ไอ้นั่นกำลังดีซื้อดีกว่า ซึ่งข้อมูลพวกนี้จริงๆแล้วคุณไม่รู้จริง
ค่ะ
นะผมเนี่ยเราเลือกเอาเฉพาะว่าผมเอาช่องน้อยๆของผมเนี่ยที่ผมมั่นใจของผมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมโอเคของคุณเนี่ยถูกเนี่ยคุณไปเลยเพราะว่าข้อมูลตัวนี้มันถ้าเกิดอันนี้ปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนที่คุณทายถูกเนี่ยคุณรวยแต่เวลาคุณทายผิด คุณจน
ค่ะ
ครับ
จนรวยจนรวยเนี่ย มันก็อาจจะเสมอตัว
อืม
แต่ของผมเนี่ยของผมเนี่ยผมเอาแบบผมเอาบวกอย่างเดียวอะลบผมไม่เอาละผมบวกนิดบวกหน่อยบวกนิดบวกหน่อยผมไม่เป็นไร
ค่ะ
ผมมีเวลาผมก็ค่อยเดินไปแต่ผมไม่ยอมลง ใช่ไหมคือผมพยายามบอกว่าผมจะไม่ยอมลงหรอก
อืม
ใช่ไหมข้อมูลพวกเนี้ยจะทำให้ผมลงเนี่ยผมไม่เอาเพราะผมไม่รู้ไงผมจะเอาเฉพาะที่ผมมั่นใจว่ามันขึ้นอย่างเดียวแหละขึ้นมากขึ้นน้อยผมไม่รู้หรอก
อืม
แต่ผมเชื่อว่ามันขึ้น
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เอาข้อมูลตัวนี้แหละ
อืม
เลือกเอานะ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์มั่นคงในจุดยืนของตัวเองมาก
อ่า
ค่ะ
แล้วผมเนี่ยจริงๆผมไม่ไม่ซื้อหุ้นเยอะแยะหรอกผมก็ซื้อหุ้นแค่นี้แหละ แล้วสังเกตดูดีๆจะเป็นหุ้นที่แบบง่ายๆธรรมดา
ค่ะ
ครับ
เห็นเห็นอยู่อะไม่ซับซ้อนอะไรหรอก
ครับ
ไม่มีเรื่องตื่นเต้นมันไปเรื่อยๆของมัน
ค่ะ
ครับ แล้วน้ำหนักของหุ้นแต่ละตัวที่อาจารย์เลือกลงทุนนะครับอาจารย์ใช้เกณฑ์อะไรมาตัดสินว่าลงตัวนี้มากลงตัวนี้น้อยครับอาจารย์
อืม คือปกติผมซื้อวันแรกเนี่ยนะผมก็จะซื้อแบบต้องอยากจะให้ significant แต่ว่าซื้อเบี้ยหัวแตกเนี่ยไม่ค่อยจะทำ เพราะว่าถ้าเป็นเบี้ยหัวแตกเมื่อไหร่เราจะมีหุ้นเต็มไปหมดเลย
อืม
ใช่ครับ
แล้วมันพวกเนี้ยกำไรเยอะเราก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่ามันนิดเดียวอ่ะ
อืม
คุณกำไรเท่าตัวมันก็มันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตไม่ได้สร้างความ
อืม
ครับ
แตกต่าง ผมก็อยากจะมีหุ้นที่มี significant หมายความว่าใหญ่พอที่ว่าถ้าถ้ามันดีเนี่ย เราก็ทำกำไร ทำรายได้ทำผลตอบแทนดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมวันแรกเนี่ยมักจะเป็นแนวแนวนี้นะ
ครับ
แต่ว่าพอทิ้งไว้นานๆมันก็จะมีหุ้นบางตัวที่มันขึ้นขึ้นขึ้นสิบเท่าบางตัวขึ้นขึ้นขึ้นสองเท่า
ครับ
สามเท่า แล้ววันนั้นเราก็จะเห็นว่าโอ้หุ้นตัวนี้มันใหญ่มากในพอร์ตเรา
อืม
หลายสิบเปอร์เซ็นต์บางตัวใช่ไหม
ครับ
ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าโอ้โห หนักมากเลยหุ้นตัวเนี้ยมีเรื่องหลายสิบเปอร์เซ็นต์ในพอร์ต
ครับ
แต่ผมก็ไม่ไปขายมันทิ้งหรอกเพื่อลดพอร์ตให้มันแบบให้ตัวนี้เล็กลงมาหน่อย
อืม
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเราคิดว่าเฮ้ยของมันดีไปขายทำไม
ใช่ครับ
หนักเกินไปก็ช่างหัวมันแต่ว่าอย่าให้เกินครึ่งแล้วกัน
ค่ะ
อย่าให้เกินครึ่งเพราะฉะนั้นพอร์ตผมก็พยายามว่าไม่รู้ว่าต่อให้มันขึ้นยังไงเนี่ยอย่าให้มันเกินครึ่ง
อืม
ถ้าเกินครึ่งนี้ถือว่าหนัก
ค่ะ
อ่าก็จะแต่บางตัวก็หลายสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
แต่ไม่มีตัวไหนเกินครึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือ คือ ไอ้ที่เห็นที่ว่าตอนนี้มันบางตัวหนักบางตัวเบา จริงๆมันเริ่มต้นมาจากคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะ
เอ่อเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าไม้แรกเนี่ยมันต้อง significant หมายความว่าไม้แรกจะต้องเป็นไม้ที่ใหญ่ที่สุด
ไม่ใช่หมายว่าผมอาจจะมีไม้เดียวแหละแต่ว่าหมายพอซื้อครบเนี่ยผมจะหยุดละ
ครับ
บางทีเนี่ยผมก็ไม่ซื้อเพิ่มบอกตัวนี้ผมเอาห้าล้านหุ้นสามล้านหุ้น
อืม
พอได้ครบห้าล้านหุ้น ผมก็จะหยุดละ ทีนี้ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆแต่วันที่ได้ห้าล้านหุ้นเนี่ยแปลว่ามันจะเป็นประมาณสัก
อ๋อครับ
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอะไรว่าไป
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม คือถ้าถึงอย่างนี้ก็โอเคก็พอแล้วล่ะหุ้นตัวนี้เพราะว่าหุ้นมันไม่ได้ใหญ่มากเราก็เอาแค่นี้แหละเอาห้าล้านหุ้นคิดเป็นเงิน เท่าไหร่ก็ว่าไป
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็จบละแต่ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยบางตัวมันขึ้นเยอะมาก
ครับ อืม
ซื้อเพิ่มไหมคะ
ไม่ไม่เคยซื้อคือเราตั้งใจว่าเอาห้าล้านหุ้นพอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแค่นั้นนั่นแหละเดี๋ยวมันก็โตไป
ค่ะ อืม
ใช่ครับมีตัวหนึ่งก็ขึ้นมาเป็นสิบเท่าอาจารย์ไม่ได้ซื้อเพิ่มครับ
อื ม
ใช่ใช่ก็ไม่ซื้อเพิ่ม
ค่ะ
เป็นจำนวนตั้งแต่วันแรกและอาจารย์ก็ไม่ได้ขายด้วย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าวันแรกที่ซื้อมันไม่ได้เยอะอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันขึ้นมาสิบเท่าอ่ะใช่ไหมคุณก็ต้องยอมรับว่าให้มันสิบเท่าอ่ะแต่ตัวอื่นมันขึ้นมาสามเท่าสองเท่า
ค่ะ ค่ะ
ไปในเวลา ห้าปีเจ็ดปีก็มีใช่ไหม
ครับ
อืม อย่างนี้แสดงว่าเราต้องรู้จักพอใจ กับหุ้นที่เราถืออยู่
ใช่ใช่อ่า
ค่ะ เพราะว่าเห็นหลายคนก็อาจจะไปไล่ซื้อหุ้นที่ราคากำลังขึ้น ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นการสะสมหุ้น
ใช่
แต่ดรไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
อ่าอ่าแต่ว่าคำว่าไล่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นการสะสมเพิ่มหรอก
ค่ะ
เวลาสะสมมันต้องค่อยๆเก็บ
อ่า
<laughs> ถ้าไล่เนี่ยแปลว่าต้องการไล่ให้หุ้นมันขึ้นแล้วเดี๋ยวจะได้ขาย
ค่ะ
เมื่อกี้มีคำว่าไล่แล้วเอ่อตรงเนี้ยมีคนฝากถามมาเลยครับอาจารย์ว่า
<laughs> ครับ อ่า
ในมุมมองของนักลงทุนระยะยาวอย่างอาจารย์เนี่ย
ครับ
มองว่า dollar cost averaging กับถัวเฉลี่ยขาลงเนี่ยมันต่างกันอย่างไรครับอาจารย์
โอ้ คือ dollar cost เนี่ยคือไม่ใช่แปลว่าขาลงนะ
ครับ
dollar cost แปลว่าไม่ว่าลงไม่ว่าขึ้นต้องซื้อตลอด
ค่ะ
ทุกเดือนทุกปีอะไรก็ว่าไป แต่ไอ้ขาลงแล้วซื้อเพิ่มซื้อเฉลี่ยถัวลงเนี่ยคือมันซื้อตอนลงละ
อืม ครับ
มันคนละอย่างกัน
ค่ะ
นะ dollar cost averaging เนี่ยคือคนชอบหุ้นตัวนี้อยากจะลงทุนระยะยาวแต่ว่ามีเงินไม่พอก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจว่าจะขึ้นจะลงใช่
อืม
ค่ะ
ไหมในระยะยาวแต่พวก ถัวเฉลี่ยขาลงเนี่ยก็จะแบบว่าโอเค คือดูว่า มันลงมาก็ยิ่งคุ้มก็ต้องซื้อเพิ่มเผื่อว่าเวลาขาขึ้นเนี่ยจะได้ เอาทุนคืนมา
ค่ะ
อืมครับอาจารย์
จะมาได้ได้ได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นเพราะว่าตอนที่ลงขาดทุนอยู่แล้วนะแต่ว่ายังคิดว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาอย่างนี้มันถูกก็ซื้อซื้อซื้อเดี๋ยวขาขึ้นจะได้แบบ จะได้กำไรง่ายขึ้นไง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ก็ เอ่อ การซื้อแบบเนี้ยการซื้อโดยเฉพาะ ถัวเฉลี่ยลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะใช่ไหมมันมันเป็นอะไรที่แบบ
ไม่ควรทำใช่ไหมคะ
คือคือไปอิงกับการราคาแล้วไงเช่นเดียวกับ
ค่ะ
อืม
คนที่บอกว่าให้ถ้าหุ้นมันขึ้นไล่วิ่งเราก็ไล่ไล่ซื้อไปมันเหมือนกับไปเล่นกับราคาละ
ค่ะ
เล่นกับราคาซึ่ง ผมว่ามันไอ้นั่นมันก็ ไม่ใช่เป็นแบบ วีไอ
แต่แต่ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ
แล้วล่ะ
ค่ะ
อาจารย์บางทีผมเลือกหุ้นละเราแต่งงานกับหุ้นตัวนี้ละ
อืม อ่า
พอผมซื้อไปราคาลง
อ่า
ผมยอมรับว่าผมรู้สึกดีใจนะครับอาจารย์
อ๋อใช่ใช่
เพราะผมอยากจะอัดไม้ใหญ่ๆกับหุ้นตัวนี้
อ่า
อยากให้มันลงครับ
ใช่ใช่ก็ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องถือว่าเราเราต้องมั่นใจแล้วว่าอันนี้ดีจริงยิ่งลงยิ่งยิ่งซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราต้องมั่นใจเราต้องวิเคราะห์เออะไรให้ดีแต่คนที่ทำแบบซื้อถัวลงเนี่ยที่ไปอ่านอ่านดูตามเว็บตามอะไรนี่คือเล่นกับราคา
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบว่ารู้ว่าพื้นฐานมันดีมากนะแต่มันลงเพราะมีเหตุผลบางอย่างแล้วก็ซื้อเก็บอันนี้โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องดีใจเลยแหละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าโอ้ได้ของถูกเลยนะ
ค่ะ
ที่น่ากลัวคือบางคนซื้อถัวลงในหุ้นปั่น
อื
อ่า
ครับแล้วเขาไม่รู้ว่าเป็นหุ้นปั่นอะไรประมาณเนี้ยครับ
ม ค่ะ
เอออันเนี้ยอันนี้หนักมาก
อันนั้นยิ่ง ค่ะ
เพราะคิดว่าโอ้ลงมาแค่นี้แล้วมันจะลงไปได้แค่เท่าไหร่
อืม
เนี่ยเหลือแปดสิบตังค์เหลือสี่สิบตังค์มันยังลงอีกอ่ะ
ค่ะ เออ
ใช่ไหมคืออย่างนั้นไปเล่นกับราคา
เพราะลงได้ถึงหนึ่งตังค์
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักหุ้นที่ดีพอก่อนที่จะลงทุน
<laughs> ใช่ครับสำคัญ
ครับอืม
นะคะเป็นสิ่งสำคัญ
ที่สุดครับ
ใช่ใช่
ที่สุดนะคะ ส่งท้ายในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้อาจารย์แนะนำนักลงทุนนะคะ ที่อยากจะเดินตามรอยอาจารย์แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ ครับ ก็จริงๆการลงทุนเนี่ยผมว่าทัศนคติเนี่ยสำคัญเท่าๆกับความเข้าใจการวิเคราะห์หุ้นนะ
ค่ะ
คือทัศนคติเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยมีกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยทั้งการซื้อหุ้นการถือหุ้นการอะไรต่างๆใช่ไหมดีดีดีกว่านะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราคิดเก่งอะไรเก่งเนี่ยบางทีแต่ทัศนคติไม่ถูกต้องเนี่ยนะนี่อันตราย
ค่ะ
อืม
นะอันตรายมากเพราะว่าบางคนโอ้เล่นมาจิ้นอัดเข้าไปอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะคิดว่าตัวเองวิเคราะห์เก่งถูกต้องแน่นอนอะไร
ค่ะ
อันนี้อันตรายผมว่าถ้าเราจะอยู่ในตลาดหุ้นระยะยาวๆเนี่ยผมว่าค่อยๆไปค่อยๆไปแบบมั่นคงแน่นอนอันนี้จะดีกว่าครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแนวคิดในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในโอกาสที่เรามาคุยกับดรนะคะ
ครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็อยากจะให้ดรนะคะ
ครับ
ส่งท้ายอวยพรนักลงทุนทุกท่าน แล้วก็อวยพรเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ครับก็ขอให้นักลงทุนในตลาดหุ้นทุกคนเนี่ยประสบความความสำเร็จในการลงทุนนะครับตลอดปีแล้วก็ผมว่าโอกาสดีเหมือนกันนะเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยตอนนี้เห็นไหมสิงคโปร์เขาจะเริ่มเอาไปเอาไปจัดที่สิงคโปร์นะเห็นไหมคนต่างชาตินี่เขาเห็นคุณค่าของ
ค่ะ
ครับ
ประเพณีสงกรานต์มากนะ
ค่ะ
บางทีคนไทยเราไม่ค่อยรู้หรอกเขาเราอยู่กับเราอยู่กับประเพณีมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด
อืม ครับ
นะแต่ถ้าคิดลึกๆไปแล้วเนี่ยผมกลับคิดว่าโอ้ประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะมันมันคลาสสิกนะ
ค่ะ
เราไปเมืองนอกเนี่ยไม่มีหรอกคนที่ไม่รู้จักกันมาเล่นกันเนี่ยนะโอ้ฝรั่งมาถึงเขาทึ่งมากเขาบอกโอ้ก็มาเล่นไม่รู้จักกันอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ๆฝรั่งมาเจอกันแล้วบอกสาดน้ำเนี่ยมีเรื่องนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยเราแบบเห็นเลยว่าธรรมเนียมเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบ human touch มากนะ
ค่ะ
อืม
ก็โอกาสนี้ก็ขอให้ทั้งสองท่านเลยเนี่ยก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์โดยเฉพาะ เกี่ยวกับการลงทุนนะได้เข้าใจว่าเป็นนักลงทุน
ค่ะ
มานานเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็หวังว่าปีนี้เนี่ยเราจะผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดไปได้แล้วก็หุ้นขึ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 ้นเอา
ค่ะ
นะ
ครับผม
ขอให้เจริญเจริญทุกคนครับสวัสดี
ครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์
มากค่ะ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านมีความสุขด้วยเช่นกัน
ครับขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดช่วงสงกรานต์ปีนี้แล้วก็ตลอดไปนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของการลงทุนที่เรานำมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้คุณซันนะคะ คุณหมวย แล้วก็ดรนิเวศนะคะ
ครับ
เราสามคนจะลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>